สวัสดีครับน้องครับก็กลับมาเจอกันนะครับหลังจากหายหน้าหายตากันไปนานเลยนะครับกับคลิปที่สองครับเอ่อออกคลิปแรกไปพอสมควรแล้วนะครับตอนนั้นอีกประมาณหนึ่งเดือนก็จะสอบ แกด แพทกันแล้วตอนนี้วันที่เท่าไหร่แล้วรู้แค่ว่าเหลืออยู่แค่ประมาณสองอาทิตย์ เตรียมตัวถูกเชือดนะครับในห้องสอบคราวนี้ถ้ายังไม่พร้อมไม่เป็นไรครับถ้ายังไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะครับตอนนี้ไม่มีทางเลือกแล้วครับ ครั้งนี้เราบอกว่าครั้งนี้จะกลับมาทำโจทย์ให้ดู ก็จะเล่าอะไรบางอย่างให้ฟังก่อนครับก็ที่ผ่านมาที่ไม่มีเวลาเลยก็ เออไปสอนที่ ไปสอนติว PAT หนึ่งนะครับที่หาดใหญ่มาก็สนุกดีครับเป็นเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับของการสอน ก็ทำให้รู้เด็กหลายคนพอเรียนแล้วก็จะเริ่มก็จะรู้แล้วว่าตัวเองพร้อมหรือยังไม่พร้อมยังไงก็ ก็ต้องสู้กันต่อต่อไปนะครับวันนี้จะมาทำโจทย์ให้ดูครับเป็นโจทย์พื้นฐานที่จะทำให้เราเห็นการใช้งาน ของความรู้ในสมองที่มีอยู่ว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับสูตรทั้งหลายแหล่มีประโยชน์หรือเปล่าเอาลองมาดูกันครับ ทุกวันนี้บอกว่า ไซน์ สี่ เอ็กซ์ บวกไซน์ สอง เอ็กซ์ ส่วนไซน์ สอง เอ็กซ์ เท่ากับสามส่วนสอง อ่ะนี่คือโจทย์นะครับถามว่าแทนกำลัง สอง เอ็กซ์ มีค่าเท่าไหร่ เอาล่ะถ้าอยากรู้ว่าตัวเองแม่นหรือยังนะครับโจทย์พื้นฐานอย่างนี้พอสก่อนก็ได้ครับแล้วลองนั่งทำดูก่อนอย่าเพิ่งเฉลยนะครับอย่าเพิ่งดูเฉลยแต่ถ้ายังรู้สึกว่าเฮ้ยตรีโกณก็มีปัญหาจริงๆตรีโกณเป็นเรื่องง่ายนะครับแต่ว่าด้วยด้วยการที่เรียนที่ไม่เป็นระบบเนี่ยเราท่องกันแต่สูตรแต่ว่าข้อสอบไม่ได้ออกสูตรนะครับ คราวนี้พอเจอโจทย์อย่างนี้เนี่ย ทำได้หลายแบบครับ ถ้าคนที่ชั่วโมงบินต่ำก็จะเริ่มด้วยการกระจายสูตรเลยครับขึ้นมาให้มันเยอะๆวุ่นวายวุ่นวาย แต่ถ้าคนที่พอพอจะเริ่มมีพื้นฐานมาบ้าง ก็จะเริ่มคิดว่าทำยังไงดีคราวนี้ถ้ามองออกเนี่ยครับเพชรจะแยกแล้วครับเพชรจะแยกเป็นอย่างนี้ฮะ ไซน์ สี่ เอ็กซ์ ส่วนไซน์ สอง เอ็กซ์ บวกเนี่ยครับไอ้ไซน์ สอง เอ็กซ์ เราแยกเศษตัวนี้ กระจายออกมาไซน์ สอง เอ็กซ์ ส่วนไซน์ สอง เอ็กซ์ จริงๆมันต้องเขียนหนึ่งเลยนะครับตอนนี้จริงๆไม่ควรมานั่งทำอย่างนี้ให้ดูตรงนี้มีค่าเป็นหนึ่งใช่ไหมฮะ นั่นแปลว่าไอ้ก้อนนี้อะไรบวกหนึ่งได้สามส่วนสองก้อนนี้ต้องเป็นหนึ่งส่วนสองแน่ๆมองในใจต้องมองได้แล้วนะครับไม่ใช่นั่งย้ายข้างไปย้ายข้างมาไม่ทันกินนะครับ คราวนี้พอย้ายเสร็จปุ๊บเราจะเห็น sin สี่ เอ็กซ์ กับ sin สอง เอ็กซ์ เราจะเห็นว่าเป็นมุมสองเท่ากันละ คราวนี้ถ้าเกิดอ่านอ่านสูตรหรือท่องสูตรมาดีเราจะรู้เลยครับว่ามันมีสูตรนี้อยู่ครับ sin สองเซตาเท่ากับสอง sin เซตา cos เซตามุมสองเท่า นะเราก็กระจัดการใช้มุมนี้กระจายเลยครับว่าโอเค sin สี่ เอ็กซ์ มันก็คืออะไรครับทำตัวนี้ต่อมันก็คือ สอง sin สอง เอ็กซ์ ถูกไหมฮะ cos สอง เอ็กซ์ แล้วก็ส่วนด้วย sin สอง เอ็กซ์ เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง นี่เรามองไว้ละก้อนนี้คือหนึ่งส่วนสองกระจายออกมา จะเห็นว่ามีตัวที่ตัดทิ้งได้ก็คือ sin สอง x ตัดทิ้งไปครับ พอเจออย่างนี้ปั๊บ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ เราก็จะได้ว่าสอง cos สอง x เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นแสดงว่ามองนี้อาจจะไม่ชัดนะครับ แสดงว่า cos สอง x เรามันมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ cos สอง x คือหนึ่งส่วนสี่ คราวนี้ cos สอง x ก็มีหลายสูตรครับ มีตั้งแต่ เอ้าทวนหน่อย ลองทวนไหมทวนนะ เขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ cos สอง x สูตรเริ่มแรกของมันคือ cos square ลบ sin square มันคือสอง cos square ลบหนึ่ง สอง cos กำลังสองลบหนึ่ง แล้วก็เท่ากับหนึ่งลบสอง sin กำลังสอง ละมุมไปนะครับ เขียนมันไม่พอ เพราะฉะนั้นกรณีขึ้นอยู่กับแล้วครับว่าจะใช้มุมไหนก็ได้ เราจะหา sin หา cos ก่อนก็ได้ครับ ทำไงดี เอากระจายต่อครับ มันก็คือเพียงคราวนี้เพชรเลือกเลือกใช้สูตรที่เป็นตัวนี้แล้วกัน ก็จะได้เป็นสอง cos กำลัง สอง x ลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ นะ เพชรก็จะได้ย้ายค่าออกมาครับ ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งได้ห้าส่วนสี่ ส่วนสองอีกรอบหนึ่งห้าส่วนแปด บางคนก็จะถอดรูทแล้ววาดสามเหลี่ยม แต่ ถ้าแม่นจริง ถ้าฉลาดจริง นี่ใช้คำนี้แหละครับ ถ้าถึงจุดจุดนั้นยังนั่งถอดรูทอยู่แสดงว่ายังไม่ฉลาดเต็มร้อย ยังไม่พร้อมเข้าห้องสอบครับ มันมีเอกลักษณ์เอกลักษณ์หนึ่งอยู่ครับ ที่บอกว่า ไซน์กำลังสองบวก cos กำลังสองเท่ากับหนึ่งนี่เห็นไหมฮะ ตรีโกณน้องจะเห็นเลยนะว่า ข้อข้อหนึ่งเนี่ยสั้นๆเราดูโจทย์เนี่ย สั้นๆนี่ใช้กี่ใช้ใช้ใช้กี่สูตรแล้วครับ สูตรนี้ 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 ลองมองให้ออกนะครับ แล้วถ้าทำช้านี่วุ่นวายมาก cos กำลัง สอง x ได้ห้าส่วนแปดถามว่าไซน์กำลัง สอง x ได้เท่าไหร่ครับ คิดในใจต้องได้แล้ว ห้าส่วนแปดบวกอะไรได้หนึ่งก็สามส่วนแปดไง จริงปะ เล็งต่อครับ tan กำลัง สอง x สิ่งที่โจทย์อยากรู้ตัวนี้คืออะไร มันก็คือไซน์กำลัง สอง x ไงครับ tan คือไซน์ส่วน cos จบ คราวนี้พอรู้แล้วก็แทนค่าเลยครับตรงนี้นะ สิ่งที่โจทย์อยากรู้ไซน์เป็นสามส่วนแปด cos เป็นห้าส่วนแปด ห้า จบแล้วครับ ก็เป็นสามส่วนแปดหารด้วยห้าส่วนแปด แปดตัดแปดทิ้งสามส่วนห้า ข้อนี้ตอบข้อสอบ PAT นะครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ นี่เอาไปกินเจ็ดคะแนน นี่คือข้อสอบเบเบหนึ่งข้อ โอเค คราวนี้ก็นี่คือตัวอย่างของตรีโกณนะครับ จดไม่ทันก็พอสไว้นะ โอเค ลบเพื่อจะได้มีอีกหนึ่งข้อนะครับ ก่อนจบวันนี้นะ นี่คือตัวอย่างจะเห็นนะครับ โจทย์สั้นๆ ตรีโกณเป็นแนวโจทย์สั้นๆ แต่ว่าออกมาทีนึงนี่ก็ระทวยหัวใจนะ เพราะว่ามันใช้หลายสูตร แล้วยิ่งถ้าน้องเข้าใจว่าตรีโกณคือการท่องสูตร สูตรเยอะมาก ไอ้คนที่บอกสูตรเยอะมากจริงๆท่องได้ทุกคนแหละครับ แต่ใช้ไม่เป็นก็เลยแก้ตัวว่าสูตรเยอะเลยทำไม่ได้นะครับ คราวนี้ เออ เอาเรื่องอะไรดีเนาะอ่ะ อย่างนี้ครับ มาดูเวกเตอร์กันก็ได้ครับ โจทย์บอกว่าอย่างนี้ฮะ กำหนดให้ u คือ สาม ไอ บวก aj บวก k ไม่รู้เห็นไหมเห็นป่ะครับ เห็นนะ สาม ไอ บวก aj บวก k v คือ สอง ไอ บวก สิบ เค แล้วก็ w เท่ากับ สอง ไอ ลบ j บวก สาม เค เมื่อ a เป็นจำนวนจริง เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ ถ้าไอ้เจ้าเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v เวกเตอร์ w เนี่ยฮะ อยู่ในระนาบเดียวกันแล้ว นะครับ แล้ว absolute a ลบหนึ่งส่วน a มีค่าเท่าไหร่ อ่ะ สิ่งนี้เป็นเวกเตอร์สามมิติ เวกเตอร์สามมิติมีอะไรครับ มีการ cross กัน การ cross ก็มีพื้นที่สามเหลี่ยม มีปริมาตรที่เกิดจากสามเวกเตอร์มาชนหัวกัน จำได้ไหมฮะ คราวนี้คำว่าระนาบคืออะไร ถ้าเข้าใจคำว่าระนาบไม่มีอะไร ระนาบก็คือกระดาษอย่างเงี้ยฮะ จะวางอยู่ก็เป็นระนาบ ทุกอย่างอยู่บนระนาบแผ่นเดียวกัน จะเอียงก็ได้ นี่ก็เป็นระนาบระนาบหนึ่งขึ้นมา คราวนี้การที่สามจุดเนี่ยอยู่บนระนาบเดียวกันเนี่ย เห็นปะ พลิกขึ้นยังไงมันก็อยู่ระนาบเดียวกันอยู่ดี ถ้าเราเข้าใจหลักการว่า อ๋อ ถ้าสามเวกเตอร์เนี่ยมันอยู่บนระนาบเดียวกันปั๊บเนี่ย โอ้ ถ้าเราชนโครงขึ้นมา ชนโครงเป็นรูปสี่เหลี่ยมจะขึ้นไหม มันจะมีส่วนสูงไหม คือน้องลองนึกภาพว่าสมมติว่า อ่ะ อันนี้จุดสองจุดอยู่อย่างนี้ แล้วมีอีกหนึ่งจุดอยู่ตรงนี้ ตรงนิ้วชี้ที่พี่เขียนอยู่เนี่ย หัวปากกาเห็นไหม มันจะสามารถชนโครงขึ้นมาได้ คือมันมีส่วนสูง แต่การที่มันอยู่บนระนาบเดียวกันเนี่ย มันไม่มีส่วนสูง มันอยู่ราบไปหมดเลยทั้งหมด เพราะฉะนั้นเวลาหาปริมาตร ปริมาตรจะเป็นศูนย์ เพราะเราเลยได้ solution เลยครับว่า อ๋อ โอเค solution เราคือปริมาตร จากไอ้เวกเตอร์ u v แล้วก็ w เนี่ยจะต้องเท่ากับศูนย์ คราวนี้ปริมาตรหายังไง ปริมาตรหาง่ายมากครับ ปริมาตรก็คือการ จับ ไอ้เวกเตอร์ทั้งสามตัวเนี่ยฮะมาเข้า det เลยครับ แล้วไม่ต้องไปสนใจว่าอะไรจะมาก่อนมาหลัง เข้าใจปะปริมาตรไม่ต้องไปยุ่งครับ เพราะตอบตอบขนาด สมมติคิดได้ลบแปดก็ตอบแปด แต่กรณีนี้ปริมาตรจะต้องเป็นศูนย์ เพราะมันอยู่บนระนาบเดียวกัน โอเคไหม เอามาใส่เลย ลงเลยครับเนี่ย i อันนี้คือร่องช่อง i i ช่อง j ช่อง k แต่ไม่ต้องเขียนนะครับ นี่เขียนให้ดูเฉยๆ สาม สาม a หนึ่ง สอง i ก็เป็นสอง ไม่มี j ก็ใส่ศูนย์ k นี้ก็เป็นสิบ W คือสอง ลบหนึ่งแล้วก็สามจบ แก้สมการเดตก้อนนี้เป็นศูนย์นะครับ แล้วน้องจะได้คำตอบเท่าไหร่ครับ ต้องคิดที่ดูไหม บอกคำตอบให้แล้วกันนะ A ข้อนี้ได้ลบสองนะครับ เพราะฉะนั้นเอาไปคิดแล้วตัวนี้ก็ลองคิดเองว่า absolute a ลบหนึ่งส่วน a ก็จะได้เป็นลบสอง บวกหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งจุดห้าคำตอบข้อนี้เป็น หนึ่งจุดห้า เอาละเวลาหมดแล้วแป๊บเดียวเองนะครับที่เราได้กลับมาเจอกัน ก็ตั้งใจดีๆครับ จะสอบแล้วอีกแค่ไม่ถึงสองอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเต็มที่กับมันแล้วเจอกันคลิปที่สามครับสวัสดีครับ